สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีธนูเนาะ ชาวราศีธนูนะคะ คลิปนี้จะหมายถึงผู้ที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะจ๊ะ นะ ก็มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ระหว่างวันที่ 19 มีนาจนถึง 19 เมษายนนะ แล้วก็เป็น general reading นะคะ ก็ฟังเหมือนเพื่อนมาบอกเล่า เมาท์มอย ช่องนี้จะเป็นการออกคำพยากรณ์เหมือนฝอยไปฝอยไปเรื่อยนะคะ เห็นอะไรก็จะบอกเนาะ มองซะว่าอ่ะเพื่อนมาบอกอะไรเรานะ เพื่อนก็คือไพ่สำหรับนี้ละจ้ะ เขาชื่อ Simplicity นะอันนี้ อ่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีธนูก่อน 12 ใบ ไพ่ประจำตัว โว้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย ใบนี้คือไพ่ Victory นะคะ ไพ่ของชัยชนะ and Progress อะไรที่ดำเนินมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณแบบอ่ะก่อนหน้านี้สักครึ่งปีอ่ะ คุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่ เดือนนี้คุณจะได้รับผลสำเร็จ คุณจะได้รับ reward หรือว่าการชมเชยนะคะ โล่แสดงผลงานของคุณหรืออะไรสักอย่างเขาก็จะมาประกาศเกียรติคุณความสำเร็จของคุณให้ประชาชนคนรอบข้างเขาได้รับรู้นะคะ ก็เป็นเดือนแห่งชัยชนะและเป็นเดือนแห่งความสำเร็จปรากฏนะคะ คนอื่นรับรู้ค่ะ คุณก็จะมีความสุขมากเหมือนกัน คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำมานะคะ รู้สึกว่าสิ่งที่ลงแรงไป สิ่งที่พยายามไปนั้นมันไม่สูญเปล่า แล้วก็มันทำได้จริงๆ สำเร็จแล้วอย่างนี้นะ เป็นเดือนเขาเรียกว่าเดือนแห่งการเสวยบุญหรือเสวยความสำเร็จนะจ๊ะไพ่ใบที่2เดือนนี้นะคะ เรามาระวังการใช้จ่ายหมดไปกับการเฉลิมฉลองเรื่องของความสำเร็จ คือไพ่5เหรียญมาเนี่ย เตือนให้เรามาระวังเรื่องของ การใช้เงินนะคะ อาจจะต้องรัดเข็มขัด ยังไงไปฉลองไปกินเลี้ยงหรือว่าดูแลญาติพี่น้องเนี่ย ก็ให้เบาๆลงบ้างให้ตั้งบัตเจ็ตดีๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินงบ แล้วมันจะคุมงบไม่ได้เนาะ การเงินยังต้องระมัดระวังต้องรัดเข็มขัดอยู่นะ Temperance นะคะ ชัดเลยคนธนู ราศีธนูนะคะ เดือนนี้มีโอกาสเดินทางกลับบ้านไปพบญาติชัดเจนมาก คือราศีอื่นมันก็มีแหละ แต่ไพ่คุณเนี่ยคือชัดเจนที่สุดเลย แสดงว่าไปกันหลายท่านนะคะ มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเขาเรียกว่าเพื่อนเก่า เพื่อนแก่คนที่ไม่ได้เจอกันนาน ญาติสนิทของเราที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ แล้วก็รวมถึง ใครที่โสดนะ มีโอกาสได้เจอแฟน <laughs> ไม่ใช่สิ ใครที่โสดมีโอกาสได้พบรักกับเขาเรียกว่าคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยเหมือนกัน พบรักกันจากไหน พบรักกันจาก เขาเรียกว่าญาติพี่น้องอะ แนะนำให้รู้จักกัน พบกันจากการเดินทาง แล้วก็พบกันจากเพื่อนเก่านะคะ แนะนำเพื่อนของเพื่อนให้รู้จักอะไรแบบนี้ อันถัดมาข่าวสารที่คุณรอคอย ใครที่กำลังหางานใหม่แล้วไปสัมภาษณ์งานไว้ ข่าวสารที่รอคอย คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการสัมภาษณ์งาน มันรวมถึงข่าวดีทางการเงินด้วยนะ อย่างตอนที่คุณช็อตหรือคุณถังแตกหรือคุณต้องการใช้เงินเนี่ย แม่หมอว่าคุณน่าจะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องของคุณนะคะ จะได้ข่าวดี เป็นญาติพี่น้องอาจจะแบบต่างเพศด้วยอะ โห ดีงาม นี่โชคลาภนี้ โชคลาภทางโชคทางการเงินนะ มาจากทางการงานนะคะ แล้วก็มาจากคนรู้จัก มาจากต่างประเทศนะคะ ใครที่ประกาศขายบ้านชัดเลยว่า แม่หมอว่าคุณน่าจะขายบ้านได้นะ ใครรอขายบ้านรอขายที่ดินมี เนี่ย 10 เหรียญ แล้วก็มี Wheel of Fortune มี Nine of Cups ด้วย ใครประกาศขายบ้าน ขายคอนโด ขายที่ดินนะคะ ก็จะได้ข่าวดี มีคนสนใจนะคะ จะมาเจรจา อาจจะขายให้กับคนรู้จัก ญาติสนิทมิตรสหายอาจจะช่วยเราขายอะไรแบบเนี้ย เพราะโชคมันมาทางญาติ มาคนรู้จักไง ต่อนะคะ ว้าว ไพ่ดีมากเลยนะ ดีในเรื่องอะไร ไฮไลท์เดือนนี้คือดีสำหรับเรื่องของการเดินทาง เดินทางเยอะก็ใช้เงินเยอะนะ เดินทางเยอะก็ใช้เงินเยอะ เป็นเดือนที่มีความสุขเดือนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แฮปปี้กับการเดินทาง การเดินทางก็จะส่งผลดี ทางเขาเรียกอะไร เดินทางแล้วมันได้ตังค์ เดินทางแล้วได้ลูกค้า เดินทางแล้วเราก็มีความสุข เดินทางเนี่ยก็ยังต้องระวัง เขาเรียกว่า เวลาเราเดินทางอ่ะ คุณอย่ารีบนะ เพราะถ้ารีบแล้วอ่ะ บางทีมันอาจจะมี ปัญหาติดขัดเล็กๆน้อยๆระหว่างทางได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นเช่น คือไพ่ใบเนี้ย เขาเรียกว่าความต่างของวัฒนธรรม บางทีมันนำมาซึ่งความเข้าใจผิดระหว่างคุณกับ คนในพื้นที่นั้นๆ บางทีอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ยังไงก็ใจร่มๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจาเนาะ สองคือปัญหาสำหรับช่วงเดือนนี้เนาะ 19 เมษายนจนถึง 10 คำพยากรณ์คลิปนี้เนาะ 19 มีนาถึง 19 เมษายน ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมาจากบริวาร คือหรือลูกน้องในที่ทำงานประมาณนี้นะ คือลูกน้องทะเลาะกัน แล้วก็การสื่อสารภายในองค์กรของคุณเองเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีปัญหาอยู่บางอย่างอาจจะเข้าใจผิดกันนะคะ มาต่อกันที่ธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ไปได้สวยไปได้ดีมาก โดยเฉพาะธุรกิจส่งออก ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ ธุรกิจกงสีอย่างนี้นะ ธุรกิจร้านอาหาร ไปได้สวยมาก ขายของออนไลน์ดีมากๆเลย โอ้ หลายจุดอะดีหมด ดีเกือบทุกอย่างเลย หมดที่พูดละ export import หรือว่า logistics ก็ดีนะคะ ธุรกิจบริษัทต่างประเทศ พนักงานประจำก็มีโอกาสได้งานใหม่ด้วย อู้ ปังจังเลย <laughs> ปังมาก ยกเว้นในเรื่องของลูกน้องสองคือ ก็เนี่ยแหละต้องรัดเข็มขัดนิดนึงนะ อันถัดมา เรื่องความรักใช่ไหม การเงินไปหรือยัง การเงินไปแล้วนะคะ เรื่องของการกู้ยืมเครดิตอนุมัติสินเชื่ออะไรแบบนี้คุณจะได้รับข่าวดีอีกเช่นกันนะ แต่ว่าตังมันแบบ คือมันเข้าเยอะมันก็ออกเยอะนะเข้าเยอะก็ออกเยอะ มันอาจจะเป็นเดือนของโบนัสด้วยนะคะ ปังมากโบนัสบอกเลยชาวราศีธนูโบนัสก้อนใหญ่มาก <laughs> น่าอิจฉาน่าอิจฉา อาจจะได้เยอะนะคะแสนอัพอะไรเงี้ยป่ะ มา คนโสดดูเหมือนจะโสดต่อไปนะคะ ถามว่ามีใครเข้ามาไหม มี เป็นคนรู้จัก เป็นคนเก่าๆ เป็นญาติๆนะคะ ที่แม่หมอเกริ่นไปข้างต้นว่า อาจจะเจอรักออนไลน์ก็เป็นไปได้ มันมีโอกาสที่จะเจอคนต่างชาติ เดินทางแล้วพบรักกับคนต่างชาติ คนที่อยู่แดนไกล ไกลก็คือ100 กิโลขึ้นไปนะ อาจจะเป็นแค่แบบต่างจังหวัดข้างๆนี่เองก็ได้ แต่เดินทางแล้วมันมีโอกาสที่จะได้โชคทางการเงิน แล้วก็รวมถึงโชคทางความสัมพันธ์นะคะ จากที่คุณเหงาๆอยู่คุณก็จะแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้าง แต่อาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจหรือเป็นแฟนหรืออัปเกรดความสัมพันธ์ ทันทีทันใดในช่วง period ของการพยากรณ์นี้นะ นี่มันมีแต่ไพ่ต่างประเทศทั้งนั้นเลย และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่มันสื่อก็คือว่าส่วนใหญ่อะมันก็จะแบบเป็นความรักแบบไปๆมาๆ เป็นความรักที่ต้องเดินทางไปหากันนะคะ เนี่ยไปๆมาๆ หรือว่าเป็นความรักที่ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างศาสนากับคุณก็ได้ <laughs> พอเป็นคนต่างชาติเสร็จปุ๊บแล้วดูใบนี้ อาจจะมีอะไรที่ความคิดเห็นมันต้องจูนกันสักระยะ แล้วมันถึงจะแบบว่าเข้าใจกันลงตัว ยังไงก็ไปช้าๆนะคะ ก็จะได้ความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสคุยกันยาวๆต่อในอนาคตได้ค่ะ นะ คนที่คุณพบเจอในช่วงเดือนนี้ คนมีคู่ความรักก็ดี ความรักค่อนข้างโอเคเลยความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เป็นครอบครัวอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับไปรวมกับบ้านใหญ่ กินข้าวเลี้ยงฉลอง มันเป็นช่วงแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ ของคุณ แล้วก็คนรักของคุณนั่นเอง แต่คุณอาจจะเป็นคนจ่ายไหม <laughs> ให้ดู5เหรียญนะคะ นะ มา คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรอ มันก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะ มันก็ยังไปได้เรื่อยๆ แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิมอะ <laughs> ยังไม่เห็นนะ เพราะว่ามี Temperance Temperance คุณเทน้ำอะ แล้วอันเนี้ยมันก็หมุนๆใช่ปะ มันไม่มีไพ่อะไรที่บอกว่าหยุดอยู่ที่เธอเลยนะคะ มันยังไม่มีนะคะ แต่คุณก็มีความสุขดีค่ะ แล้วคุณรู้อยู่แล้วด้วยนะ ก็ค่อนข้างพึงพอใจที่อะยังไงก็ยังได้ไปต่อ เดือนนี้ยังไงก็ยังมีเรื่องอื่นๆให้เรากระชุ่มกระชวย นะ คุณก็ไม่ได้โฟกัสกับตรงนี้มากเท่าไหร่ ไปดูคำแนะนำดีกว่า ดีค่ะ ภาพรวมดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพอยากให้ระวังกระเพาะอาหาร การกินกระเพาะลำไส้ในช่วงนี้นะ กระเพาะลำไส้แปรปรวน กินอาหารไม่ตรงเวลาอาหารไม่ย่อย คือการทำงานมันดูไม่ปกติ 2 คือระวังความเครียดลงกระเพาะนะจ๊ะ ก็แค่นั้นเอง อื่นๆก็ระวังกินเยอะไปนะคะ ก็ธรรมดา แต่มันเป็นไพ่แบบ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นการกินสิ่งที่ชอบนะ สิ่งที่ต้องระวังตามมาก็คือคอเลสเตอรอล แล้วก็น้ำตาลในเส้นเลือดนะจ๊ะ ต่อค่ะต่อ ช่วงนี้คุณไม่ค่อยออกกำลังกาย ยังไงก็ เดินบ้างอะไรบ้างเนาะ ถ้าจะไปข้างนอกนะคะ ไปต่อกันที่คำแนะนำสำหรับชาวราศีธนู จบไวแฮะ เพราะไพ่มันดีนะ โอ้ Hades นะคะ Hades คือ ให้ระวังอะไร ระวังเรื่องสุขภาพ 2 คือ ระวังเรื่องเวลาไปสถานที่โบราณนะคะ คือถ้าคุณมีเซนส์อย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องระวัง เขาเรียกอะไรดี สิ่งที่มันแบบเป็นพลังงานที่มันไม่ดีหรืออะไรทำนองนี้นะ แต่ Hades หมายถึงความเจ็บป่วย sick นะคะ ชัดเจน เขาบอกว่าเจ็บป่วยเนี่ย ให้ไปพบหมอ นี่คือรูปหมอนะ เจ็บป่วย อย่าชะล่าใจนะคะ เจ็บป่วยอย่าชะล่าใจ กรุณาไปพบหมอด้วย เพราะว่าคือคุณอาการคุณออกอีกอย่างนึงอะ แต่โรคที่มันเป็นอะ มันอาจจะเป็นอีกโรคหนึ่งก็ได้ อย่าวินิจฉัยเองนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่า Hades มันเป็นโรคที่ซ่อนเร้นก็ได้นะคะ เป็นโรคที่มันไม่ได้แบบเปิดเผยอาการโดยตรงที่ทำให้คุณรู้ตรงๆว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ อย่าวินิจฉัยเองนะคะ 2 คือ ระวังการใช้เงินนะคะ เนี่ยมันสัมพันธ์กับ 5 เหรียญนะ ระวังเงินหมดนั่นเองนะ ให้รอบคอบในการใช้เงินแล้วก็วางแผนการเงินให้ดี นะคะ 3 ก็คือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ย Hades เขาบอกว่าทิ้งๆไปเถอะนะ อะไรที่นิสัยไม่ดีใครอยากเปลี่ยนแปลงนิสัยที่มันไม่ดีของตัวเราความซกมกของเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ทิ้งมันไปได้เลยในเดือนนี้ ใบที่2เป็นไพ่โคโนส โคโนสเนี่ย มันเป็นอะไรที่อยู่สูงๆ เป็นอะไรที่อยู่แบบอันดับหนึ่ง เป็นบอส เป็นเจ้านายของคุณนะคะ ช่วงนี้คนทำงานประจำบอสก็จะรักสบาย หรือบอสอาจจะไม่ค่อยอยู่ บอสอาจจะท่องเที่ยวหลั่นล้าไปต่างประเทศ เยอะนิดนึงก็จะไม่ค่อยสนใจใยดีอะไรคุณสักเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ โคโนสคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณสามารถดูแลตัวเองได้อย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่า คือแม้ว่านายเขาไม่ได้ออกหน้าช่วยคุณ แต่เขาช่วยคุณอยู่เบื้องหลังนะ อ่ะ ต่อมาเป็นไพ่ดาวอาทิตย์ชัดเจนเลย ระวังสุขภาพในช่วงส่วนหัวกันแล้วกันเนาะ 2คือดวงตานะ ดวงตาแล้วก็หัวใจนะคะ คือประมาณช่วงนี้เพิ่มเติมแล้วกัน โคโนสอาทิตย์ โคโนสอาทิตย์ฮาเดสอ่ะ เจ้านายชัดเจนมาก ใครที่ทำงานเบื้องหลังในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้ตอบรับ เขาเรียกว่าความสำเร็จมันมา เงินดีผลงานดีสำหรับใครที่ทำงานเบื้องหลังนะคะ ช่วงเสวยสุขของคุณมาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่อยากจะลาออกจากงานประจำมาเปิดธุรกิจของตัวเอง เป็นช่วงของคุณเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู ฮาเดสโคโนสอาทิตย์อ่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการหรือออกมาบริหารกิจการของตัวเอง หลังจากที่อยู่เบื้องหลัง เขาเรียกอะไรดีอะแบบแต่ก่อนไม่เคยออกหน้าว่าเนี่ยคือร้านเรานะคะ ณ ปัจจุบันวันนี้มันเป็นช่วงที่ดีถ้าคุณจะโฆษณาโปรโมทร้านของตัวเองว่าร้านนี้คือของฉันนะ การนำร้านออกสู่สาธารณะน่าจะได้รับผลตอบรับที่ดี และเป็นเดือนที่คือมันเหมาะกับคนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะ โดยเฉพาะคุณผู้ชาย หรือคนที่แบบอายุประมาณนึงแล้วที่สามารถตั้งตัวได้แล้วนะคะ พร้อมแล้วกับการเปิดกิจการ บอกเลยว่าปัง นี่มีไพ่ดีๆหลายจุดนะคะ เริ่มได้เลย ใครที่จะแบบคล้ายๆกับเกษียณตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อีกเช่นกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ที่คุณจะมาเริ่มสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำพยากรณ์ชาวราศีธนู ขอให้คุณมีความสุขสมหวังที่ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมรัดเข็มขัด แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ได้นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับเดือนนี้ก็สวัสดีค่ะ